เนี่ยจะได้มีรูปโปรไฟล์ไปเปลี่ยนนะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมีการล้างพื้นนะครับผม ก็ จะมีการล้างพื้นบริษัทนะครับผม ก็เลยจะมีการถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ดอนใจรักชาแนลนะครับผม ขอฝาก คลิปไปด้วยนะครับ
เฮ้ย
ดอนใจรักชาแนล
ผันตัวเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ยูทูบเบอร์
ยอด ภาพค่อนข้างย้อนแสง
มันย้อนแสง นะก็บอกแล้วว่ามันย้อนแสง ครับผม ดอนใจรักชาแนลนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้จะมีการล้างพื้นที่บริษัทเรานะครับผม
2 3 1 2 3ไม่มีท่าอื่นเลยเหรอ 1 2 3อะไรอีกอ่ะ
วันนี้มีการล้างพื้นที่บริษัทเรานะครับผม
1 2 3เอาอีกรูปนึงนะ1 2 3
ครับผม วันนี้จะมีการล้างพื้นที่บริษัทเรานะครับผม ทำความสะอาดปีละครั้งสุดๆเลยนะครับผม ขอได้รับความขอบคุณจาก FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้จะเตรียมการล้างพื้นนะครับ YouTube ครับผม YouTube ยูทูบเบอร์ครับผม ขอได้ ลด อันนี้มันเรื่องแสง ต้องไปอย่างเงี้ยแจ่มดี นี่ไม่เรืองแสงเลยแจ่มเลยเนี่ยตรงเนี้ย ก็เหมือนอย่างเงี้ยแจ่มเลยเนี่ยมันแสงมันจะปะทะแจ่มเลยอ่ะ สำหรับ คลิปนี้นะครับ อ้าว ใครจะโทรเข้ามา
สวย
สวยๆเลยเนี่ยแจ่มเลยอ่ะ แจ่ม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 เข้าไปเข้าไป ภาพนี้แจ่มมากเลยครับผมเมื่อกี้เรืองแสงมืดอยู่นะครับ นี่ครับ ทีมงาน สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอได้รับความขอบคุณจาก FC ทุกท่านนะครับที่เข้าติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ